การทดสอบสัญญาณวิทยุหอกระจายข่าวนั่นเองค่ะ โดยจังหวัดสุราษฎร์ธานีพร้อมทดสอบสัญญาณเครื่องวิทยุสื่อสารตามนโยบายของกระทรวงมหาดไทย เพื่อที่จะกระจายข่าวสารไปยังพี่น้องประชาชนค่ะ เรกแต่ว่านี้เองค่ะที่ทางที่ศาลากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะนายธีรุตสุภาวิบูลย์ผลผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะท่านก็รวมทำการทดสอบความชัดเจนของสัญญาณเครื่องวิทยุสื่อสารกับทางปลัดกระทรวงมหาดไทยค่ะตามโครงการจัดหาระบบวิทยุสื่อสารค่ายบังคับบัญชากระทรวงมหาดไทยค่ะที่มอบหมายให้ผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอผู้ใหญ่บ้านทั่วประเทศค่ะรวมกันทดสอบสัญญาณในครั้งนี้เพื่อที่จะเป็นช่องทางค่ะในการแจ้งเตือนและก็ประชาสัมพันธ์ข้อมูลที่ถูกต้องให้กับประชาชนในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีและก็ทั่วประเทศนั่นเองค่ะ
ครับกระจายข่าวเนี่ยเป็นของช่องทางประชาสัมพันธ์นะครับที่สามารถเข้าถึงประชาชนได้ง่ายทุกหมู่บ้านชุมชนฟังได้นะครับข่าวถึงข้อมูลข่าวสารกันอ่าเป็นการขยายพุ่นของการดำเนินของรัฐบาลอีกช่องทางหนึงเลยเป็นช่องทางสื่อสารเพื่อชุมชนสร้างการรับรู้สร้างความเข้าใจในเวลาเดียวกันนะครับในส่วนกรมประชาสัมพันธ์กันเน้นนะครับหน้าในการทำงานเชิงรุกกับทุกภาคส่วนโดยปรับรูปแบบการสื่อสารในรวดเร็วเข้าถึงประชาชนทุกหมู่บ้านโดยเฉพาะใช้กลไกภาครัฐที่มีอยู่นะครับนำ เสนอข้อมูลข่าวสารนะครับยี่สิบกระทรวงซึ่งเป็นข่าวสารที่สำคัญที่ควรรู้สู่ประชาชนอย่างทั่วถึงเพื่อเป็นช่องทางในการสื่อสารข้อมูลที่สำคัญนะครับไปถึงรับชุมชนในทุกพื้นที่โดยเฉพาะในช่วง ภัยพิบัติต่างๆนะครับนะรวมถึงปัญหาหมอกควันไฟป่าและก็ฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า เราไปฟังเสียงกันเลยครับ
ข่าวที่ยังคง มีความสำคัญ สำหรับชุมชนทุกชุมชนอยู่ก็คือเรื่องของการ ประสานงานเรื่องการเตือนภัยโดยเฉพาะงานของป้องกันภัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภัยสาธารณะหรือภัยทางธรรมชาติ ตรงนี้ก็ยังต้องใช้ หอกระจายข่าวเหมือนเดิมค่ะรวมทั้งข้อมูลข่าวสารของทางราชการที่มีความเร่งด่วนนะคะ ก็หอกระจายข่าวก็ยังมีประโยชน์สำหรับทุกคนอยู่ค่ะ
มีดีนะ เราได้รู้ข่าวสารทุกเรื่อง
ค่ะ
บางทีเรา เสพไอ้เนี่ยโทรศัพท์เราไม่ได้ ฟังอ่ะ ทีนี้ได้ฟังทั่วเลยทั่วถึง
ค่ะ
ทุกคนได้ฟังหมด
ก็มีมีส่วนดีนะเพราะว่าอย่างที่ผู้ใหญ่บอกว่าโซเชียลเนี่ยผู้สูงอายุเนี่ยเขาจะไม่เป็น และ บางส่วนจะเป็นข่าวปลอมข่าวเท็จอะไรทำนองนี้แต่ว่าถ้าเป็นข่าวของสมทนี้ อาจจะไม่มีเท็จของหน่วยราชการใช่ไหม
ค่ะ
ก็จะไม่มีเท็จอันนี้เป็นข้อที่ถือได้มันก็ดีก็ดีต่อประชาชนที่ว่าได้รับข้อมูลที่ถูกต้อง